สวัสดีครับคุณฮีเจอกับบีบอยครับในเลชอเลชสองครับชื่อไอดีพี่เนี่ยแม่งเม่งเนะพี่ผมได้เป็นสีแดงครับแรนดอมนะครับอันนี้แบบแรนดอมนะครับไม่ได้กำหนดเองครับผมได้เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นทีมที ite, ท่มีมรถระเบิดเขาเรียกท,ทีมอะไรเนี่ยอะเปิดแมปเ่อยจะเป็นบบหนึ่งหนึ่งนะครับะแล้ว l d i n g มาเราอยู่ไหนเนี่ยมาเราอยู่ไหนเอาชิบหายเอาชิบหายป้อมปาการเพียบเลยป้อมปาการเพียบเลย <c oughs> วิ่งมาครับ <Bel ding. S 1> ชิงไวชิงพิบ เก็บมาแม่งเลยเก็บแม่งเลยเนี่ยทีมเขามีอะไรบ้างแล้วนะต้องมันสังเกตดูนะครับแมงมุมมาแล้วเราเอาแมงมุไมไปเก็บหมามันเลย สร้างแมงมุมมาซะเลยมาแล้วมาแล้วแมงมุมมาแล้วมาแล้วเราก็ต้องหลบครับหลบยิงสิบะยิงสิบะโอ้โหหลดมาได้ครับไปมาป้องกันเลยไปเราต้องไปกวนละ ลุบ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  unit ready construction complete low power building มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ไลโน่เพียบเลยทางนั้น กี <building. S 2> ่คันแล้ววะนั่นห้าคันหกคันก็ไปแล้วเ <Unit S 2> ท่าๆกันครับเท่าๆกัน <Construction complete. S 2> รีบขึ้น <Building. S 2> แบตเตอร์แลบเลยแล้วกันเราเอาหมาเอาหมามาล่อเป้านะ <Unit ready. S 2> เรามีรถตัวนี้นี่ว่า <Unit ready. S 2> เอาฉอีภายยิ่งม,ม,ม <Rolling. S 1> ทันเลยเนี่ยไม่ทันละกู ทำลายทำลายโอ้โหอะไรวะเดี๋ยวเจอคีลอบรีพอตติ้งเลยมั้ง <c oughs> ต้องเอาหมาไปล่อครับไขายมาแล้วขี่้อิมาเหมือนกันแล้วเหมาเหมือนกันแล้วมาเหมือนกันแล้ว Unit ready. <laughs> Building. Do you have a plan? Clear the air. Unit ready. Construction complete. ready you have a plan? Unit ready. Get Construction complete. Do you have a plan? Cutting fast. Do you have a plan? ยิงรถถังแม่งกันเลยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยไปสนแล้วเว้ยกุบุกอย่างเดียวแล้วแผนการคล้ายๆกันนะครับไอ้จิบหายเองเราทำลายทุนทรัพย์ก่อนแล้วก land ันยอมไปแล้วยอมเร็วไปไหมนี่พี่โอ้ พี่ฮีเราทำห้ยอมเร็วจังเลยครับเออไม่แก้เกมบ้างเลยมาครับพี่ฮีแล้วว่าไงเอาอีกลองอีกสักเกมไหมครับพี่ฮีโอ้คิดแผนการคิดเหมือนกันเลยครับมันสักครู่นะใช้เป็นขึ้นเป็นคีรอลบีพอตติ้งขึ้นมาเหมือนกันเลยเราได้เป็นโซเวียตนะครับส่วนพี่ฮีเราได้เป็นอเมริกาเลยผ่ <Okay. S 1> อนล่ม Building. ว่ากันไปครับ Construction complete Building Construction complete New construction options Construction complete Training ไ Building ไปเปิดแมปตามสเต็ปเลย <Construction complete. S 1> เปิดแมปเปิดแมปเปิดแมปคน <area. S 1> สิคลิป <Construction S 1> เราไปป้อม <Yeah. S 1> ป,ป้องกันฐานครับ Construction complete building training new construction options unit มาดูสิเขาสร้างอะไรแล้วบ้างครับ unit เพียบเลย training full ready I will go อ้าวหมาตายอ้าวหมาตายยังไงล่ะเราป้องกันไว้หมดแล้ว unit lost unit ready unit ready ready for transport maneuvering construction complete building unit ready <laughs> what is the mission structure I think. solved i'll carry out the operation maneuvering cutting path เข้าไปเอาไม่ได้สักอันโอ้ชิบหายคนเอาไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆแล้วก็ทำให้เขาเสียเวลานะครับเอาชิบหายคนลอยมาแล้วไอ้รถสใยเราอยู่ไหนวะ

เอาชิบหายคนใสมาก่อนให้ซ่อมไปยิงอะไรกูเนี่ยยิงมันโอ้โหมาลัวๆแล้วพี่น้องเราหเสียเปียบแล้วเนี่ยเขาคันเสียเปียบแล้วโอเคครับเป็นเกมที่ดีเอาชิบหายเล่นฐานไนกูเลยเหรอ โอ้โหเงินก็หมดไปรถก็ลืมซื้อขึ้นแบตเตอร์แล็บแล้วมั้งฝั่งนั้นอไอชิบายมาอีกแล้วยิงมันให้ยิงมันยิงมันให้ยิงมันอ้าวชิบไาย โอ้ทำไมอุปสรรคเราเยอะจังเลยวะร,รถสอยก็ยังไม่ออมอีกเอาพอตา้านกำลังไว้ได้บ้างครับเพื่อรอรถสอยออให้มันยิงอยู่นั่นแหละซ่อมไปซ่อมไปโอ้โหตอนนี้ หนักหนาสาหัสเอาไอเวนยิงดิซ่อซ้อซ่ออะไรวะโอ้โหปลุกผมจังเลยเนะยพี่จะไม่ให้ผมตั้งตัวว่างเลยเลยเนี่ยโอ้โหรถถังเพียบเลย ลุยรถแร่แม่งหือหายตัวได้วาบได้วาบได <Rep aring. S 1> ซ้ซ่อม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 คอนสเริง มาเกและอเมริกาเพิ่งมารัวๆเลยหุนล่มเนี่ยอื เอกเก็บเทียนี้แม่งเปลืองเงินชิบหายตัวละห0ร้อยแม่งมาเป็นกองทัพเลยไปช่วงนี้ป้องกันฐานไปก่อนครับเรา ฟอนสกิปเขาครับฟอนสกิปเขามาป้องกันครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วแบทเทิลนฟอสเทียสมาแล้วครับวิบ่งดีวะจ,จะรอเทียอะไรหรอ ยิงมันเก็บมันให้เก็บมัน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  <c oughs> แบตเทิร์นฟอร์เทียสมึงจบเลยไม่มีอีราฟเมื่กี้คันแม่เลยมึงมั่วแล้วเอาล็อกเก็ตเทียมมาสู้แบบเนี้ย <c oughs> มึงมั่วอะไรเว้นเลย unit ready building เก็บนี้ค่อนข้างนานนะครับ <Unit ready. S 1> สร้างอะไรแล้วบ้างวันนี้เอาไอ้เวยนเลย เซช็อปเปอร์มาเอาเครื่องบินมาลองสิเป็นไงวะช่วงนี้เราซู้มาก่อนครับ เกมค่อนข้างเต็มๆผมเน้นตั้งรับนะครับมันได้ตั้งรับแล้วก็เลยเน้นเน้นตั้งรับไปเลยครับโอ้โหรถต้นไม้มาเพียบเลยไว้ชอบป,ปอืนมากกว่านหนะ เอาล็อกเก็ตเทียมมาวางไว้เลยโอเคนะเกมนี้ค่อนข้างเป็นเกมยาวซะละมาช็อปเปอร์เรามามีหลาดแทงเพียบเลยวย น่ากลัวที่หายว <Unit, Ready. S 2> างไล้ครับต้องกันฐานชอปเปอร์เราย u n i t ready. ย่อมหยอมยอมหย่อมหนึปวดดัดกระชับพื้นที่มาเรื่อยๆไอเบสเอ้แกงไงวะเนี่ยมาขี่ลอฟรีพอร์ติ้งมาสักลำสิ

ยิงมัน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 มาเด็กติดสามแง่งแล้วเว้ยยิงคนมันต่อแม่งเงินก็หมดแล้ววิ่ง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 สอยมันไปสอยมันสอยมันขอไอเบียนด้วย ช็อปเปอร์เรามาบอกนั่งรึเปล่าเหรอไปคีรอบ r e p o r t i n งแล้วเฮ้ยโอ้โหก็ไปเงินหมดเลยไอชิบหายรถแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานเลยเอามาหยุดไว้เฉยเลยไหม เจ้าปเรามาเลยโอโ้โหทำไมยอมเร็วจังเลยนะเกมมันแก้ทางได้เยอะมากนะครับเมื่อสักครู่นะเขาจะไมยอมไปก่อนนะคุณฮีคุณฮียอมง่ายแล้วกันผมตั้งจะอายาให้เลยผมคิดว่าผมจะไม่ไหวแล้วนะแมงตานี้คุณฮียอมง่ายจังเลยครับท้อท้อไปแล้วเหรอคุณฮี โอเคครับคลิปนี้คงมีไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ